ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีคาบที่ 22 นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ คาบนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของทศนิยม 2 ตำแหน่งกันนะคะนักเรียน จากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งนั้นมีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ แล้วก็มีตัวเลขอยู่หลังจุดทศนิยม 1 ตัวนะคะ ซึ่งตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนั้นถ้าเป็น 0 แสดงว่าเป็นทศนิยมที่ไม่ถึง 1 นะคะ แต่ถ้าตัวเลขหน้าจุดทศนิยมมากกว่า 0 นะคะนั่นแสดงว่าเป็นจำนวนที่มากกว่า 1 นั่นเองค่ะ วันนี้มาดูทศนิยม 2 ตำแหน่งว่าเป็นอย่างไรกันค่ะนักเรียน มาดูกันเลยค่ะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เป็นอย่างไรกันคะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะต้องมีเลขโดดอยู่หลังจุดทศนิยม 1 ตัว นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งนั้นมีตัวเลขอยู่หลังจุดทศนิยม 1 ตัวนะคะ แต่เมื่อเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็จะมีตัวเลขหลังจุดเพิ่มมาอีก 1 ตัวก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 2 ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 2 ตำแหน่งก็คือตัวเลขหลังจุด 2 ตัว ถ้า 3 ตำแหน่งล่ะคะ นักเรียนคิดว่าจะเป็นยังไง นักเรียนก็พอจะคิดวิเคราะห์ได้นะคะ โดยเลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่ 1 ตัวแรกนะคะ ตัวที่อยู่ติดกับจุดเลย เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะคะ ซึ่งแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน 10 ส่วน ตำแหน่งที่ 1 ก็คือทศนิยมในตำแหน่งที่ 1 จะมีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ จะบอกว่ามีกี่ส่วนใน 10 ส่วนเท่าเท่ากัน แต่เลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่ 2 นะคะ อย่างเช่น 0.23 แบบนี้นะคะ สมมุติเนาะ 0.23 ตัวเลขอยู่หลังจุดทศนิยม 2 ตัว ถูกไหมคะ มีตัวเลขหลังจุดทศนิยม 2 ตัว ซึ่งตัวเลขตัวแรกที่อยู่ติดกับจุดวันนี้ ระบุว่าเป็นกี่ส่วนในทั้งหมด 10 ส่วนเท่าเท่ากัน ก็คือตำแหน่งที่ 1 นั่นเองนะคะ ส่วนเลข 3 เลข 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่2นะคะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่2นั่นเองนะคะแสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน100ส่วนเท่าเท่ากันนะคะใน100ส่วนเท่าเท่ากันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะว่าเป็นอย่างไร ดูกันค่ะ มาดูตัวอย่างที่1กันค่ะนักเรียนพิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูระบายสีไว้ให้1ส่วนเล็กๆนะคะแต่ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนมานับแบบนี้ค่ะว่านับก่อนว่า รูปทั้งหมดนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยนะคะช่องสี่เหลี่ยมรูปใหญ่รูปเนี้ยนะคะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะนักเรียน แบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ มีแถวละ10ใช่ไหมคะแถวละ10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมดกี่แถวคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด10แถวถูกไหมคะแถวละ10ทั้งหมด10แถวดังนั้น10คูณ10ก็คือ100ส่วนนั่นเองนะคะดังนั้นรูปนี้จึงมีตัวส่วนเป็น100ส่วนนะคะและครูจะระบายสีกี่ส่วน นะคะตอนนี้ครูระบายสีไป1ส่วนอยู่นะคะ ลบออกก่อนเดี๋ยวมาดูต่อกันนะคะ ครูระบายสีไป1ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนนะคะเพราะฉะนั้น1ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนเนี่ยนะคะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนว่าเศษ1ส่วน100นะคะเศษ1ส่วน100เพราะแค่1ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนนะคะ1ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนก็คือเศษ1ส่วน100นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน100ถ้ามีตัวส่วนเป็น100เราจะต้องเขียนในรูปของทศนิยม2ตำแหน่งนะคะทศนิยม2ตำแหน่งเห็นไหมคะมีส่วนเป็นร้อยก็คือมี0 2ตัวนะก็คือ2ตำแหน่งนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเขียนในรูปทศนิยมได้ว่า 0.01 นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่เขียนว่า 0.10 นะคะความหมายมันจะต่างกันนะถ้าเป็น 0.10 นะคะถ้าเป็น 0.10 นั้นแสดงว่าจะต้องมีส่วนที่ระบายสีถึง10ส่วนด้วยกันนะคะแต่ภาพนี้ระบายสีแค่1ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนเพราะฉะนั้นเขียนแทนด้วยทศนิยมว่า 0.1 ซึ่งเลข1ตัวเนี้ย เป็นหลักเดียวนะคะเป็นเลข1หลักแต่เราจะทำให้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งเราจะต้องเพิ่มอะไรคะ เพิ่ม0ให้ตัวหน้าเลข1อีก1ตัวนะคะที่อยู่หลังจุดนะต้องเพิ่ม0มาอีก1ตัวที่อยู่หลังจุดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูระบายสีมากกว่านั้น จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อสรุปกันสักนิดนึงค่ะ 0.01 เราเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 0.01 อ่านว่า 0.01 นะคะนักเรียน คราวนี้มาดูตัวอย่าง นักเรียนมาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ พิจารณาส่วนที่ระบายสีค่ะเรามาดูระบายสีกี่ส่วน ส่วนที่ระบายสีเรามานับก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหมคะ 8 ส่วนจากทั้งหมด 100 ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นระบายสีเนี่ย 8 ส่วนใน 100 ส่วนสามารถเขียนในรูปเศษส่วนว่าเศษ 8 ส่วน 100 นั่นเองค่ะ เมื่อเศษ 8 ส่วน 100 เราเขียนในรูปทศนิยมว่า 0.08 เห็นไหมคะ 8 ตัวนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นะคะ คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เพราะมีส่วนเป็น 100 เนาะ แล้วตำแหน่งที่ 1 เป็นเท่าไหร่ ในเมื่อตำแหน่งที่ 1 มันไม่มีนะคะ เราก็จะต้องใส่อะไรคะ แทนค่าลงไป ใส่ 0 แทนค่าเพื่อยึดหลักลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มีส่วนเป็น 100 แล้วมีตัวเลขที่เป็นตัวเศษแค่ 1 ตัว เราจะต้องใส่ 0 ยึดหลักตำแหน่งที่ 1 ไว้ 1 ตัวนะคะ ก็กลายเป็น 0.08 นั่นเองค่ะ มาดูคำอ่านกันค่ะว่าเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 0.08 นั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 มาดูส่วนที่ระบายสีที่เป็นสีเขียวๆฟ้าๆทะเลเนี่ยค่ะ เขียวทะเลนะคะผู้ระบายสีไปกี่ส่วนคะ ไม่ต้องนับก็ทราบใช่ไหมคะ แถวหนึ่งมีทั้งหมด 10 ส่วนเล็กๆนะคะ 10 ส่วนเล็กๆ ระบายสีไปเกือบหมดเหลืออยู่แค่ 1 ส่วน จาก 10 ส่วน ระบายสีไปเหลือ 1 ส่วน แสดงว่าที่ระบายสีไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ ก็คือ 9 ส่วนนั่นเองถูกไหม 9 ส่วนใน 100 ส่วนไม่ใช่ 10 ส่วนนะ 10 ส่วนคือแถวเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันมีทั้งหมด 10 แถวนั้นแสดงว่าเป็น 100 ส่วนนะคะ มีส่วนที่ระบายสีอยู่ 9 ส่วนใน 100 ส่วน เราเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 9 ส่วน 100 นั่นเองนะคะ เขียนเป็นทศนิยมได้ว่ายังไงคะ ทศนิยมก็คือ 0.09 นั่นเองค่ะ เราก็แค่ใส่ 0 ยึดหลักตำแหน่งที่ 1 ไว้นะคะ แล้วก็ใส่ 0 ไว้ด้านหน้าจุด 1 ตัว เพื่อให้ทราบว่าเป็นทศนิยมที่ไม่ถึง 1 นะคะ เป็นจำนวนที่ไม่ถึง 1 เห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนแท้นะ มันไม่ครบ 1 นะคะ เขียนคำอ่านได้ว่ายังไง เหมือนเดิมค่ะ เราก็อ่านตามตัวได้เลยค่ะว่า 0.09 นะคะ 0.09 นั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันค่ะ ในกรณีที่มันระบายสีแล้ว เป็นตัวเลข 2 หลักนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 4 ค่ะ พิจารณาส่วนที่ระบายสีนะคะ มีระบายสีเหลืองให้แล้วนะคะ ระบายสีเหลืองมีกี่แถวคะนักเรียน 1 2 3 เวลานับจำนวนที่มีแถวเยอะๆแบบนี้นะคะ ให้นับเป็นแถวนะคะ แถวหนึ่งมี 10 ส่วนถูกไหมคะ 2 แถวก็อีก 10 ส่วน อีก 10 ส่วน แถวละ 10 ส่วนบวกกัน 3 แถวก็คือ3คูณ10 ก็คือ 30 นั่นเองนะคะ 30 แล้วก็บวกกับอีกกี่ส่วนคะในแถวนี้ 1 2 3 4 5 6 ก็เป็น 36 ส่วนนั่นเอง ใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้น มีส่วนที่ระบายสี 36 ส่วนในทั้งหมด 100 ส่วนนะคะ เราเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า 36 ส่วน 100 นะคะ 36 ส่วน 100 ดังนั้นเมื่อเป็นเลข 2 หลักแบบนี้เห็นไหมคะ เมื่อเป็นเลข 2 หลักแบบนี้ นั่นแสดงว่าหลักหน่วย คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นะคะ ที่อยู่ในตัวเศษนะ หลักหน่วยคือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ส่วนหลัก 10 ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นั่นเองค่ะ หลัก 10 คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่า 3 ตัวนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ 1 แสดงว่า 3 ตัวเนี้ยจะแสดง 3 ส่วนใน 10 ส่วนเห็นไหมคะ 3 ส่วนใน 10 ส่วน ถ้าครูเอาเส้นเนี้ยออกนะคะ มันก็จะเหลือแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แถวแบบนี้นะคะ แล้ว 3 แถวนี้ก็คือ 1 เห็นไหมคะ 2 3 มีอยู่ 3 แถวก็คือ 3 แถวจากทั้งหมด 10 แถวเห็นไหม มันก็จะเป็นเศษ 3 มาจากเศษ 3 ส่วน 10 นั่นเองนะคะ แต่เมื่อมาแบ่งย่อยๆเป็นส่วนร้อย มันก็จะกลายเป็น 30 แล้วก็บวกอีก 6 ในอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็เป็น 36 ส่วนร้อยนั่นเองค่ะ คราวนี้เขียนเป็นทศนิยมได้ว่า 0.36 นั่นเองค่ะนักเรียน อย่างที่ครูบอกนะคะว่า 3 ตัวนี้คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 นะคะ ตำแหน่งที่ 1 6 ที่เป็นตัวหลักหน่วยก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นะคะ เมื่อไหร่ที่เป็นเลข 2 หลักที่มีส่วนเป็น 100 เราสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะว่า 0.36 ก็คือเอาตัวเศษ 2 หลักเนี้ยมาอยู่หลังจุดทศนิยมทั้ง 2 ตัวแบบนี้ได้เลยนะคะ มาดูคำอ่านกันค่ะ อ่านว่ายังไง 0.36 เขียนเป็นตัวหนังสือว่า 0.36 นั่นเองค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนพอจะมองภาพออกนะคะ ถ้าระบายสีมากกว่านี้ ถ้าระบายสีไปมากกว่านี้นะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าอ๋อ ส่วนที่ระบายสีถ้าเป็นกี่ส่วนจาก100ส่วนจาก100ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นจำนวนหรือว่าตัวเลขที่อยู่หลังทศนิยมนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนกันสักนิดนึงค่ะนักเรียน ตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าที่60นะคะ หน้า60ในหนังสือเรียนของนักเรียน นักเรียนเปิดไปด้วย เปิดดูไปด้วยก็ได้นะคะ หน้าที่60มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อ1ใหญ่เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี เห็นไหมคะ ส่วนที่ระบายสีในข้อที่1มี1แถว กับอีก กี่ส่วนเล็กๆ 1 2 3 4 4 ส่วนเล็กๆ 1แถวมีค่าเท่ากับ10ถูกไหมคะเด็กๆ1แถวมีค่าเท่ากับ10แล้วก็อีกส่วนเล็กๆอีก4ส่วนก็10บวก4ก็คือ14นั่นเองนะคะ หรือใครจะนับก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากมานั่งบวกแบบนี้ก็นับไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันจะทำให้เสียเวลาแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ14ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนถูกไหมคะ นะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนเป็นเศษส่วนให้ดูนะคะ ได้ทั้งหมด14ส่วนจากทั้งหมด100ส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเขียนเป็นทศนิยมได้ว่า14ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนั่นเองนะคะ เพราะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะ เรามีตัวเลขอยู่2ตัวแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปหาเลข0มาใส่เพื่อแทนค่าตำแหน่งที่1นะคะ เพราะมี2ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ใส่เป็นทศนิยมได้เลยว่า 0.14 นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ 0.14 เพราะเป็น14ส่วนจาก100ส่วนนะคะ แล้วเขียนเป็นตัวหนังสืออีกครั้งหนึ่งว่า เขียนคำอ่านนั่นเองค่ะ 0 จุด ไม่ได้อ่านว่า14นะคะ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมอ่านแบบเรียงตัว จำได้ใช่ไหมคะ 0.14 นะคะ ไม่ได้อ่านว่า 0.14 นะ 0.14 ค่ะเด็กๆคราวนี้มาดูข้อ2กันค่ะ ข้อ2ในหน้านี้นะคะ ครูนับแถวนะ 1 2 3 4 5 5 แถว แถวละ10ก็คือ50ถูกไหมคะ คราวนี้แถวนี้เหลืออยู่2ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนในแถวที่6นะคะ ในแถวที่6ระบายสีไป8ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน ใช่ไหมคะ เพราะเหลืออยู่2ส่วนนะ นั่นแสดงว่าส่วนที่ระบายสีคือ8ส่วน50บวก8ก็คือ58นั่นเอง ถูกไหมคะ 58 นั่นแสดงว่าเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ58ส่วน100นั่นเองค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นเขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้ว่า58ตัวนี้เป็นตัวเศษนะคะและมันมี2ตำแหน่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขียนได้เลยว่า 0.58 ค่ะ ตัวหนังสือก็คือ 0.58 นะคะอย่าลืมว่าตัวเลขหลังจุดทศนิยมเราอ่านแบบเรียงตัวไม่ได้อ่านว่า58นะคะอ่านว่า58ค่ะ พอได้ใช่ไหมคะเด็กๆมาดูข้อ2กันค่ะเขียนในรูปของทศนิยม ก็ตรงนี้ไม่ยากนะคะเศษ4ส่วน100อย่าลืมว่า4ส่วนในทั้งหมด100ส่วนนะคะดังนั้นต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะทศนิยม2ตำแหน่งต้องมีตัวเลขอยู่หลังทศนิยม2ตัวนะคะอยู่หลังทศนิยม2ตัวและเป็นเศษส่วนแท้เป็นจำนวนที่ไม่ถึง1ดังนั้นตัวเลขหน้าทศนิยมก็เป็น0ใส่รอไว้เลยค่ะ แต่ ตัวเศษมีแค่เลข4ตัวเดียวถูกไหมคะดังนั้นเราจะต้องหา ตัวเลขมาแทนค่าค่ะ มาแทนค่าตำแหน่งที่1นะคะแล้วก็นำ4ตัวเนี้ยมาใส่เป็นตำแหน่งที่2แบบนี้ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน100ก็จะได้ว่า เท่ากับ 0.04 นั่นเองนะคะอย่าสับสนนะอย่าสับสนนะบางคนไปเขียนเป็น 0.40 แบบนี้ไม่ได้นะคะมันจะทำให้ ความหมายเปลี่ยนไปทันทีนะคะถ้าเป็น 0.40 แสดงว่าเป็น 40 ส่วนจาก 100 ส่วนนะคะแต่ถ้าเป็น 0.04 ก็คือ 4 ส่วนจาก 100 ส่วนนั่นเองค่ะ ใส่ 0 ยึดหลักในตำแหน่งที่ 1 ไว้นะคะที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะข้อที่ 2 ค่ะ เศษ 62 ส่วน 100 ถ้าเป็น 2 หลักแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะนักเรียนนำจำนวนทั้ง 2 หลักมาใส่ไว้หลังจุดทศนิยมได้เลยแบบนี้ค่ะ 0.62 นะคะ เรียบร้อยมาดูข้อ 3 ค่ะ 0.89 เห็นไหมคะ ง่ายใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมยิ่งทำยิ่งง่ายนะคะข้อ 4 ค่ะเศษ 21 ส่วน 100 ก็ 0.21 นั่นเองค่ะ 21 ตัวนี้ก็คือตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนะคะต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 จะเป็นลักษณะเดียวกับข้อที่ 1 นะคะมีตัวเลขแค่ 1 หลักแต่มีส่วนเป็น 100 เพราะฉะนั้นต้องใส่ 0 ยึดหลักไว้นะคะเป็น 0.07 นั่นเองค่ะ 0.07 นะคะ อย่าลืมนะ ต้องใส่ศูนย์ยึดหลักไว้ ถ้ามันมี1หลักแบบนี้นะคะ 7 ตัวนี้เอามาไว้ท้ายสุดนะคะ เพราะว่า 7 ตัวนี้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ทำไมจึงเป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 เพราะมีส่วนเป็น 100 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ 0. เลขอะไรเอ่ยที่เป็นตัวเศษ 30 นะคะ ก็มาใส่ได้เลยค่ะ แต่เราอ่านว่า 0.30 นะคะ เราไม่ได้อ่านว่า 0.30 นะ เราอ่านว่า 0.30 นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้าที่ 61 อีกสักข้อ 2 ข้อค่ะ หน้าที่ 61 สั้นๆ นิดเดียวค่ะ 2 ข้อนะคะ หน้าที่ 61 ให้นักเรียนลากเส้นแบ่งรูปสี่เหลี่ยมแล้วระบายสีแสดงทศนิยม ถ้าอยู่ในห้องเรียนครูก็จะให้นักเรียนทำนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดนักเรียนจะต้องทำเป็นการบ้านเนาะ แต่ว่าเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ ครูจะทำตัวอย่างอันนี้ให้ดูแล้วนักเรียนไปทำเองในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จในคาบเราก็ไม่ถือว่าเป็นการบ้านเนาะนะคะทยอยทำทยอยเคลียร์จะได้หมดทีละนิดนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องมาส่งทีเดียวหลายคนยังไม่ส่งงานหลายหน้าเลยนะคะ จากที่งานที่ครูขึ้นไว้ให้ที่ครูแจ้งไว้ให้นะคะ ไปดูได้นะคะ ช่องไหนที่ว่างอยู่นั้นแสดงว่านักเรียนยังไม่ส่งนะครูจะระบุเป็นแบบฝึกหัดไว้นะคะ ว่าแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะคะหัวหัว มาดูข้อ 1 ค่ะในหน้านี้นะคะ 0.48 ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องแบ่งก่อนค่ะ แบ่งออกเป็น ตอนนี้มันเป็น 10 ส่วนอยู่นะคะ แบ่งให้เป็น 100 ส่วนค่ะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะลูก ครูขีดในนี้ใช้ไม้บรรทัดไม่ได้นะคะ มันก็เลยแบบเบี้ยวๆนิดนึงนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็อย่านำไปเป็นแบบอย่างนะคะ โอเคค่ะ พอได้อยู่นะ 0.48 ต้องระบายสีกี่ส่วนคะนักเรียน 48 ส่วนถูกไหมต้องระบายสี 48 ส่วนใน 100 ส่วนนะคะ ดังนั้น 48 เนี่ยนะคะ เป็นกี่แถว หลัก 10 คือเลขอะไรคะ หลัก 10 คือเลข 4 ถูกไหม ดังนั้นต้องระบายสีถึง 4 แถว 1 2 3 4 นะคะ ครูระบายทีละแถวแบบนี้นะ 4 แถว ให้นักเรียนทราบว่าอ๋อถ้าทศนิยมเป็นแบบนี้รูปจะเป็นยังไงนะคะ4แถวแบบนี้ครบ4แถวแล้วหลักหน่วยคือเลขอะไรคะเลข8เพราะฉะนั้นแถวที่5เราจะต้องระบายแค่8ส่วนเล็กๆนะคะ2ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วน6ส่วน7ส่วน8ส่วนเราได้แล้วนะคะเป็น 0.48 ซึ่งเท่ากับ48ส่วนจาก100ส่วนนั่นเองค่ะเด็กๆมาดูข้อ2นะคะ 0.95 ต้องระบายสีกี่ส่วนคะ95เลยนะขีดแบ่งให้ได้100ส่วนก่อนแบ่งนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนทำนะคะ แต่หลายคนเรียนออนไลน์ที่บ้านแล้วไม่ค่อยขยันเท่าไหร่เนาะดูครูทำไปก็แล้วกันนะคะ 0.95 ต้องระบายสีถึง9แถวถูกไหมคะ1 2 3เพราะหลัก10คือ9นะ ทศนิยมตำแหน่งที่1ก็คือ9นะคะเพราะฉะนั้นต้องระบายถึง9แถว9โอ้ เยอะนะเนี่ยถ้านักเรียนระบายเองนักเรียนอย่าระบายเหมือนครูนะคะ ครูระบายแบบรีบๆเร็วๆนะคะเพื่อจะไม่ให้นักเรียนดู คลิปนานๆต่อไปค่ะแถวสุดท้ายคือ5ส่วนนะคะ5ส่วนก็1 2 3 4 5นะคะ เราก็จะได้ว่า 0.95 มีค่าเท่ากับ95ส่วนใน100ส่วนนั่นเองนะคะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะไปทำในแบบฝึกหัดหน้าไหนกันดูกันค่ะเด็กๆ วันนี้ทำแบบฝึกหัดที่ 7.4 ค่ะ 7.4 หน้าที่ 24 นั่นเองนะคะ หน้าที่ 24 นะคะดูแล้วไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ ข้อ1ใหญ่เลยให้นักเรียนเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสีนักเรียนนับแถวเนาะนับเป็นแถวแถวหนึ่งมี12แถวก็20ใช่ไหมคะแถวที่3ไม่ถึง10เพราะฉะนั้นนับเป็นช่องๆได้เลยก็คือถ้ารูปแรกก็จะกลายเป็น23ช่องจากทั้งหมด100ช่องถูกไหมคะให้นักเรียนเขียนเป็นทศนิยมนะคะรูปที่2ก็เหมือนกันนะคะนับแล้วก็เขียนเป็นทศนิยมอย่างข้อที่1เนี่ยนะคะถ้า23รูปใน123ส่วนใน100ส่วนจะเขียนเป็นทศนิยมได้ว่ายังไงแน่นอนไม่ถึง1ตัวเลขหน้าจุดก็ต้องเป็น0ถูกไหมคะและตัวเลขหลังจุดคืออะไรเอ่ย ตัวเลขหลังจุดคืออะไรเอ่ย ก็คือเลข2หลักนี้เองนะคะ เฉลยให้ละ ข้อที่2เขียนในรูปทศนิยมนะคะ นักเรียนกลับไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนที่ครูทำให้ดูได้นะคะ ในหน้าที่ 60 นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าที่ 61 จะเป็นลักษณะของข้อ 3 ใหญ่นะคะ ครูจะไม่ทำให้ดูนะ ในแบบฝึกหัดนะคะ แต่นักเรียนย้อนกลับไปดูตัวอย่างในสไลด์ก่อนหน้านี้ได้ที่เป็นหน้าตัวอย่างในหน้าที่ 60 กับตัวอย่างในหน้าที่ 61 นะคะ เป็นลักษณะเดียวกัน นะคะ แล้วเจอกันคาบหน้าค่ะ สู้ๆค่ะเด็กๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมเคลียร์งาน รอบนี้หน้าเดียวนะคะ จากคาบที่แล้วเนี่ยเราทำ2หน้าเนาะ แต่คาบนี้ทำแค่หน้าเดียวนะคะ แล้วอย่าลืมส่งงานเหมือนเดิมค่ะ ครูก็จะแจ้งงานค้าง สรุปงานค้าง งานที่เราส่งให้นักเรียนตอนที่จบบทที่ 7 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ อย่าลืมส่งงานนะคะเด็กๆ